วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
พี่ตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับผมก๊อฟมันตสยามครับ
สวัสดีค่ะ เป่ามีตังค่ะ
ครับก็กลับมาพบกับรายการมันตสยามนะครับ
จ้ะ
ก็ต้องบอกก่อนนะครับช่วงนี้เป็นช่วงสิ้นปีท้ายๆปีแล้วนะครับวัตถุมงคลของอาจารย์เนี่ย
ค่ะ
ถ้าใครสังเกตคือท้ายๆปีเนี่ยจะมีของพวกไฮไลท์ออกมานะครับวันเนี้ยก็เป็นวัตถุมงคลหนึ่งที่น่าจะไม่เคยออกเลยมั้งในมันตะ
อืม ไม่เคยเลยไม่เคยไม่เคยไม่เคย
เคยไหม ไม่น่าจะเคยนะครับเป็นเครื่องรางของขลังนะครับ
ค่ะ
เราใบๆก่อนว่าเป็นเครื่องรางของขลังแล้วรู้สึกจะไม่เคยมีเลยไม่เคยเห็นด้วยนะ
ไม่มีนะ
แล้วก็ต้องบอกก่อนไม่ใหญ่ครับเล็กๆน่ารักน่ารัก
ใช่
แต่ว่ามันคืออะไรและพุทธคุณเป็นยังไงนะครับไม่เป็นการไม่เสียเวลาครับเราไปพบอาจารย์แขกรีสอร์ทได้เลยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการมันตสยามครับ
จ้ะ
ก็วันนี้เราได้กลับมาพบกับรายการมันตสยามอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
วัตถุมงคลประจำวันนี้นี่เป็นวัตถุมงคลที่ แม้กระทั่งตัวเราเองก็ยังพกติดตัวอยู่เลย
อาจารย์ก็พกเหรอ
ใช่
โอ้โห
แต่ที่เราพกเนี่ยเราพกติดตัวมานานมากแล้ว
อ๋
นานมาก
อ๋อ
อ
แล้วคือเป็นของมงคลชั้นสูง สูงสุดในวิชาสายพราหมณ์เลย
สูงสุดในวิชาสายพราหมณ์
อืม
ในวิชาสายพราหมณ์และยังลามมาถึงพิธีศาสนาพุทธณปัจจุบันนี้ด้วย
อืม ลามมาถึงพุทธด้วย
ใช่
อ๋อมันยังไงอาจารย์
ก็คือมหาสัง
มหาสัง
มหาสัง
ก็คือหอยสัง
หอยสัง
สังทักษิณาวัตรที่เป็นสังเวียนขวา
ต้องเวียนขวาด้วยอาจารย์
ต้องเวียนขวาแต่สังเนี่ยปกติก็มีความเป็นมงคลแล้ว
อ๋อ
แต่สังที่มีความเป็นมงคลสูงสุดคือสังที่เวียนขวา
ปกติสัง ปกติสังมันเวียนซ้าย
ปกติ
เวียนซ้าย
อาจารย์
อืม
เพราะโลกเราหมุนซ้าย
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
สังที่เวียนขวาคือหมุนทวนโลกก็
ทวน
ทวนโลก
คือ
ทวนเข็ม
ทวนเข็ม
ทวนเข็มเป็นศูนย์เป็นสังที่ เขาเรียกเป็นสังที่รับพลังงานโลกอย่างรุนแรงที่สุด
ค่ะ
คือจริงๆมันก็เป็นสั่งที่หายากอยู่แล้วใช่ไหมอาจารย์
หายากมาก
อืม
ยากมากคือสังเนี่ย ถ้ามันเป็นหอยสัง
หอยสังจริงๆอ่ะ
หอยสังจริงๆอ่ะเขาจะไม่เรียกเป็นตัว
เขาเรียกเป็นอะไรอาจารย์
เขาเรียกเป็นขอน
อ้าวเขาไม่ได้หนึ่งตัวสองตัว
มันเป็นคำทมิฬเป็นเขาเรียกเป็นขอน
อ๋อถ้าเราซื้อหอยสังจริงเขาเรียกเป็นขอน
หนึ่งขอน
หนึ่งขอนก็คือหนึ่งชิ้นเนี่ยนะอ๋อหนึ่งตัว
หนึ่งตัว เขาเรียกเป็นขอน
อาจารย์ก็มีนี่
ฮะ
อาจารย์ก็มีนี่สังทวนเข็ม
มี
ทวนเข็มเป็นแพงขนาดไหนอาจารย์
โอ้โห
ตัวหนึ่งก็มี 10 ล้าน
ฮะ
10 ล้านขึ้น
ใช่เป็นล้าน
นี่ราคาที่เขาซื้อขายจริงๆอาจารย์
ซื้อขายกันในประเทศไทย10
ใช่
ล้านขึ้นขายใครก็ได้คนอยากได้มีเยอะฮะสังตัวจริงหายาก
ทวนเข็มเนี่ยนะ
ทวนเข็ม
ใช่
ผมมันหายากมากเลยอาจารย์ทั้งนั้น
ยากมากมากถึงมากที่สุด แล้วก็สังเนี่ย
อืม
ทุกการสร้างเมืองหรือก่อร่างสร้างเมืองหรือตั้งเมือง
อืม
เขาจะเอาสังทักษิณาวัตรหรือมหาสังเนี่ย
อืม
ฝังไว้ที่สะดือเมืองหรือประตูเมือง ก็คือหลักเมือง
อ๋ออ๋อคือ
เขาจะเอาสังเนี่ยฝังไว้เป็นสะดือเมืองคือแกนกลางเมือง
อ่าเข้าใจ งี้กรุงเทพก็ต้องฝังอย่างนี้เหมือนกันอาจารย์
หลักเมืองกรุงเทพใต้หลักเมืองมี
มีหอยสังเนี่ยนะ
ใช่มีหอยสังเลยทักษิณาวัตร
อ๋อถ้าสร้างเมืองอะนะ
แล้วก็ เมืองสำคัญสำคัญในสมัยก่อนเนี่ยแม้กระทั่งการตั้งเมือง
อืม
เขาก็จะเลือกชัยภูมิที่เป็นหอยสัง และเมืองที่มีอาณาจักรที่มีความยิ่งใหญ่ในสมัยอดีตทั้งหมด ชัยภูมิก็คือรูปลักษณ์ของผังเมืองหรือ เมืองทั้งหมดอ่ะ
ก็เป็นรูปหอยสัง
ก็ต้องเป็นรูปหอยสังยกตัวอย่างเช่น
อืม
เมื่อ 1,700 กว่าปีที่แล้วเหนือ เนี่ยก็มีหริภุญชัย
อ่า หริภุญชัยอ่า
ก็คือเมืองหริภุญชัยจุดศูนย์กลางก็คือนครลำปาง
ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
เมืองลำปางเนี่ยผังเมืองเนี่ยตัวเมืองเองเนี่ย เป็นรูปหอยสัง
อ๋
สังและเป็นรูป
อ๋อ
อ
สังทักษิณาวัตรด้วย
อ๋อ
ก็คือสังที่เวียนขวาด้วย มา
อ๋อ
ภายหลังในเอานี่ก่อนเอาใน 1,700 ปีก่อน
อืม
หริภุญชัยเนี่ยก็มีลำปาง
อืม
อ่ะ
หริภุญชัยมีลำปาง ศรีวิชัยมีนครศรีธรรมราช
อ่าศรีวิชัยเก้า
นครศรีธรรมราชก็เป็นรูปหอยสัง
พวกลูกหอยสังใช่ไหมอาจารย์
ก็เป็นรูปหอยสัง พอมาในภายหลังแม้กระทั่งมีการนี่คืออาณาจักรใหญ่ๆนะ
อ่าจากใหญ่ๆอ่า
อาณาจักรใหญ่พอมาในประเทศไทยอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ของประเทศไทยคือ ไม่มีอาณาจักรไหนยิ่งใหญ่เท่าอาณาจักรอยุธยา
อ่าใช่
ในสมัยอยุธยาเนี่ยตัวเมืองอยุธยาก็เป็นรูปหอยสัง
ก็เป็นรูปหอยสังเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
ก็เป็นรูปหอยสัง
อ๋อ
แม้กระทั่งย้ายไปอยู่ฝั่งธนเนี่ย พอย้ายไปอยู่ฝั่งธนเนี่ยชัยภูมิฝั่งธนเป็นรูปหอยสัง แต่ไม่มีสายน้ำไหลผ่าน
อ๋อแต่ไม่มีสายน้ำไหลผ่าน
ในสมัยนั้นอาเหล่ากงเนี่ย
อืมเราโกงของอาจารย์ใช่ไหมอ่า
ก็คือบรรพบุรุษเนี่ย
อ่า
เขาสั่งขุดคลองหน้าวัดระฆังให้เปรียบเสมือนเป็นปากสัง
ก็แม่น้ำเจ้าพระยาเส้นนั้นเห
อ๋อ
ใช่
รออ๋ออ๋อนั่นคือแม่น้ำเส้นสายนั้นขุดนั่นขุดเหรออาจารย์
เขาสั่งขุดก็คือขุดคลองตั้งแต่คลองละพีพัฒน์เลย
อ๋อนั่นขุดมาอาจารย์
ขุดหมดใช้ชุมชนชาวจีนขุดในสมัยนั้น
อ๋อ
ก็คือให้สร้างชัยภูมิหอยสังเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมกรุงธนบุรีหรือปัจจุบันเนี่ยกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย
อืม อืมอืม
ก็มีอายุมาหลายร้อยปีและยังอยู่ไปอีกนานเท่านาน
ใช่ใช่ก็ 200 กว่าปีนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกการก่อร่างสร้างเมืองใหญ่ๆจะไม่ขาดสัง
อ่า โอ
หรือใช้ชัย้ภูมิสังเป็นจุดเริ่มต้นเพราะเขาเชื่อว่าสังเนี่ย เป็นของมงคลสูงสุดเกิดตอนกวนเกษียณสมุทร
เป็นของมงคล อ่าอ่าอ่า
ก็คือยักษ์อสูรกับเทพ
อืมอืมอืม
ดีกับชั่วมารวมกัน
อ่าเดี๋ยวช่วงรวมกัน
ค่ะ
ร่วมมือกันสร้างของที่เป็นมหามงคลแล้วออกมาคือกวนเกษียณสมุทรแล้วได้สังออกมา
อืม
อืม
แล้วก็ได้พระนารายณ์ไป
อ่าพันอะไรได้แบบอ่า
พระนารายณ์ก็คือสังได้พระนารายณ์ไป
อ่าอ่าอ่า
อืม
ได้พระนารายณ์ไปก็คือเป็นของมงคลชั้นสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ ของที่เป็นมงคลชั้นสูงสุดในตอนกวนเกษียรสมุทรก็คือมหาสังนี่แหละ
อืมอืม
มหาสังเนี่ยถือเป็นของที่สูงมาก
ครับ
อันนั้นคือความเชื่อของไสยวนิกายคือพราหมณ์
อืมคือพา
และปัจจุบันเนี่ยพราหมณ์กับพุทธเราเนี่ยอยู่ด้วยกัน
แยกไม่ออก
แยกไม่ออกเนื่องจากว่าพระพุทธเจ้ารูปที่สี่เราเนี่ย
แยกไม่ออก
ก็คือพุทธโคดมของเราเนี่ยพุทธมโคดมหรือสิทธัตถโคตมะเนี่ย
อืม อืม อืม
ก็มาจากพราหมณ์
มาจากพราหมณ์อืม
ก็คือมาจากก็ยังมาจากการนับถือพราหมณ์
อ่าอ่าอ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่แยกไม่ออกพิธีแล้วก็พิธีกษัตริย์เนี่ยกษัตริย์ในประเทศไทยเปรียบเสมือนสมุติเทพ
ก็คือพราหมณ์อยู่ดี
เปรียบเสมือนพระนารายณ์
อ่าพระอะไรก็พราหมณ์อยู่ดี
อืม
ก็คือเปรียบเสมือนพราหมณ์เพราะฉะนั้นพิธีมงคลทั้งหมดจะไม่ขาดสัง
ใช้หอยสัง ไม่ต้องมีไงก็มีหอยสังที่อาจารย์บอกอืม
ต้องมีแต่งงานก็ต้องรดน้ำสัง
เอ๊ะถูกต้อง
อ๋อเออเว้ย
แต่งในหลวงแต่งตั้งใครขึ้นมาสักคนก็ต้องรดน้ำสัง
ก็ไง
อ่า
อ่า
ก็คือน้ำสังที่ถือเป็นน้ำที่เป็นมหามงคลทั้งหมดที่โผล่
สูงสุด
ก็อย่างทูตจะไปก็ต้องรดน้ำสังอยู่ดีนะอาจารย์นะ
ออกมา ก็แต่งตั้งไงก็คือแต่ง
ใช่
เออ
ตั้งก็ต้อง
อืม
เออ
ประทานความร่มเย็นเจริญและร่มเย็นที่สุดในชีวิตของวิชาสายพราหมณ์ก็คือต้องมีสัง
อืม
เออ
แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยในสมัยอดีตตั้งแต่ยุคทวามาทวารวดีก็คือศรีวิชัยหริภุญชัยมาเนี่ย มีเป็นกฎมนเทียนบานเลยว่า
เป็นกฎเลยอาจารย์
เป็นกฎมนเทียนบานประชาชนธรรมดาไม่สามารถมี สังทักษิณาวัตรได้
บอกกันงั้นเลยอาจารย์
มีเป็นกฎมนเทียนบานเลยเขาเชื่อว่าคนที่มีสังในชีวิตจะไปถึงความรุ่งโรจน์โชติช่วงถึงได้ถึงขั้นเป็นกษัตริย์ได้
อ๋อ
โอ
เขากลัว
เมื่อก่อน
้เขากลัว
เขาเชื่อว่าถ้าใครมีหอยสังก็มีอำนาจเป็นกษัตริย์ได้เลย
ใช่ก็คือว่า
อืม
อ๋อ
มันสามารถหนุนนำอำนาจวาสนาบารมี
คือสมัยนั้นคือคนปกติห้ามมี
ใช่ในสมัยอดีตนี่เขาออกมาเป็นกฎมนเทียนบานเลย
อ๋อกองเป็นกฎหมาย
ใช่ออกเป็น
ค่ะ
สมัยนู้นเลยอ๋อ
กฎหมายเลยใช้กันมาจนถึงสมัยรัชกาลที่6เลยนะ
ว่าห้ามมีใช่ไหมอาจารย์อ๋อที่ช่วงหลังที่มีคือบทเรียนบันแก้ไปไขแล้ว
ห้ามมี คือมันไม่ได้แก้หรอกแต่มันก็ไม่
ยุคสมัยมันเปลี่ยน
สมัยมันเปลี่ยนยุคสมัยมันเปลี่ยน
ยุคสมัยมันเปลี่ยนอ๋อเพราะว่ามีเมื่อสมัยโบราณเนี่ยหอยสังเนี่ยมีของมีค่าชั้นสูงเลย
ใช่สังโดยเฉพาะสังทักษิณาวัตรสังธรรมดาชาวบ้านมีได้
สั่งทักษิณาวัตรที่อาจารย์บอกคือเวียนขวาอ่าโอเคโอเค
เวียงขวาสังเวียงขวา แล้วก็ พวกเจ้าขุนมูลนายสมัยก่อนเนี่ย แม้กระทั่งสัญลักษณ์รูปสัง
อืม
ก็ไม่ให้ใช้
อ๋อสัญลักษณ์ก็ห้ามใช้ด้วย
ใช่ห้ามใช้
ไม่ต้องพูดถึงหอยสังมีครอบครองหรอกแค่รูปลักษณ์ก็ไม่ให้ใช้รูปทรงก็ไม่ให้ใช้
ไม่ให้ใช้ สังเนี่ยถือเป็นของมงคลที่เปรียบเสมือนการเผยแพร่อาณาจักรเป็นตัวแทนแห่งราชวงศ์ฟูนัน
อ๋อฟูนัน
เพราะว่าเหรียญฟูนันจะมีรูปหอยสังเห็นไหม
เหรียญฟูนันก็พันกว่าปี
อืม
1,700 ปีไง
โอ้โห
ในยุคนั้นนะฟูนันหริกุลชัยศรีวิชัย
อ่า
ก็คือพันกว่าปี หริกุลชัยก็คือเหนือ
อืม
ศรีวิชัยใต้ฟูนันก็นครปฐม
ซิวชัยคือใต้ อ่าหรือธราวดี
อืม
ธาราวดีเราเนี่ยก็คือในยุคนั้นเนี่ยจุดศูนย์กลางก็คือฟูนันหรือทวารวดี
เราเนี่ย อืม
ที่สามารถออกเหรียญตาเป็นรูปสังได้
อืม
แต่ก็เป็นสังธรรมดาไม่ใช่สังเวียงขวานะ
อ๋อ
ในเหรียญเงินฟูนันเหรียญเงินฟูนันเป็นสังธรรมดาไม่ใช่สังเวียงขวา
ถ้างั้นเราจะพูดถึงว่าสั่งเนี่ยคือ รูป
สัญลักษณ์แห่งความ
ความอุดมสมบูรณ์
มงคลสูงสุด
อ๋อมงคล
แล้วก็ พวกเครื่องประดับเนี่ยจะอยู่สำหรับพวกกษัตริย์หรือเจ้าขุนมูลนายชั้นสูงเท่านั้น
รูปหอยสังรูปลักษณ์หอยสัง
ที่เป็นรูปลักษณ์หอยสัง เพราะถือว่าเป็นของมงคลชั้นสูงที่สามารถเสริมหนุนนำชะตาชีวิตให้ถึงที่สุดได้
อืม
และในวิชาสายพราหมณ์ที่เราเรียนมาจากอาจารย์พาจินดาเนี่ย พราหมณ์มีวิชาสร้างสังสำริด เราจะเห็นว่าสังสำริดเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยขอม
สังสำริดใช่ไหม
แต่ก็ห้ามเวียนขวา ห้ามเป็นสังเวียนขวาเพราะเขาเชื่อว่าสังเวียนขวาเนี่ยมันสามารถทำให้ชีวิตคนคนนั้นน่ะ ไปถึงที่สุดแห่งชีวิตที่สามารถเป็นใหญ่เป็นโตได้
ก็คือสมัยเมื่อก่อนเนี่ยไม่ขนาดเป็นสังที่ทำจากสำริดก็ห้ามเวียนขวา
ก็ห้ามเวียนขวา
ไม่ต้องพูดถึงสังจริงๆนะแค่สำริดที่สร้างขึ้นมาก็ห้าม
ใช่ก็ห้ามเวียนขวาเดี๋ยวจะให้ทางทีมงานขึ้นรูปสังสำริดให้ดู
อ๋อ สังสำริดของอาจารย์นี่คือสมัยเมื่อพันกว่าปีเลยใช่ไหม
ใช่เป็นพันปีก็สมัยเขมรน่ะ
ก็ สมัยนั้นก็ไม่เวียนขวาอาจารย์
ห้ามเวียนขวา
ห้ามเลยใช่ไหม
ห้าม ไม่มีเวียนขวา
ไม่มีเลยใช่ไหมอาจารย์
แล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีริ้วของพระนารายณ์ก็คือไม่มีเขาเชื่อว่าพระเวทเนี่ย แม้กระทั่งวิชาคาถาเวทมนต์ทั้งหมดในของพราหมณ์เนี่ย
ครับ
ก็ออกมาจากสัง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสังสำริดเนี่ยก็จะไม่มีริ้วมือหรือที่เรียกว่านิ้วมือหรือริ้ว
นิ้วก็คืออะไรเป็นเส้นนี่อาจารย์
ที่เป็นเส้นๆในหอยสังเดี๋ยวให้เขาขึ้นให้ดู
อ๋อข้างใน
อ่า
หรือเป่าไปหยิบมาก็ได้ให้เป่าเดี๋ยวให้เป่าเดินไปหยิบไปให้ดู
แล้วก็มี
อ่าไปเราเลียว
ตัวหนึ่ง เขาห้ามมีเป็นริ้วเลย
อืม
เขาห้ามมีริ้วแล้วก็เป่าหยิบตัวที่อยู่ในขันน้ำมนต์มาด้วย อันนั้นคือสังเวียนขวา
อ๋อที่อาจารย์มีจริงๆใช่ไหมอ่า
ใช่ อันนี้เนี่ยคือเขาห้ามถ้าเป็นสังสำริดมันจะไม่มีริ้ว
อืม
เพราะเขาเชื่อในสมัยก่อนเนี่ยพระเวทของพระเวทเป็นของสูง
คือไม่มีริ้วก็คือจะไม่มี
จะไม่มีพระเวทออกมาจากสัง
เพชรมันอ๋อกันทุกอย่างเลยง่ายๆถ้างั้นอาจารย์พูดถึงพูดง่ายๆคือสมัยโบราณเนี่ยสังเนี่ยไม่ว่าจะของจริงหรือหล่อขึ้นมาก็ต้องกันทุกอย่างห้ามใช้ไม่
กัน หมดเขากันทุกวิถีทางอ่ะ ใช่ก็ต้องการเพราะว่า
ได้จะสร้างอะไรก็ได้
ถ้าธรรมดาก็ทำสังไม่ได้
ทำไม่ได้
ต้องมีความรู้ เยอะพอสมควร
ถึงทำได้ก็ออกกฎว่าห้ามทำแบบนี้ห้ามทำแบบนี้
ห้ามถ้าทำมาก็โดนประหารเจ็ดชั่วโคตรแหละไม่เหลือยันตระกูล
โอ้โห อย่างนั้นเลยอาจารย์
ใช่ไม่เหลือยันตระกูล
คือก็ไม่ได้ง่ายๆสมัยนู้นที่ทำสั่งขึ้นมาได้
ใช่ใช่
อืม นี่เดี๋ยวอาจารย์ดู
เดี๋ยวให้แค่มาให้ดู เนี่ย
อันนี้คือสั่งเวียนขวาอาจารย์
เดี๋ยวให้ดู
ไออันใหญ่เนี่ยอาจารย์
ไม่อันนี้ไม่ใช่สังเวียนขวา
อันนี้คือสั่งปกติเหรออาจารย์
อันนี้คือสังปกติ
สั่งที่เวียนซ้ายธรรมดา
สังเวียนซ้ายธรรมดาเฮดูยังไงว่าเวียนซ้ายเวียนขวา
อ่า
ถ้าจับสังหงายมาเนี่ยอันเนี้ยจะอยู่ซ้ายมือเนี่ยปาด
อ๋อตัว
อ๋อปาก
จะอยู่ซ้ายมืออันนี้
ปาด
อืมอ๋อ
คือสังธรรมดา
อันนี้เห็นแล้วอันนี้ขับขา
และข้างในเนี่ยมันจะมีริ้ว เขาเรียกนิ้วมือหรือฟัน
อ๋อฟัน
ฟัน
เห็นเป็นร่องๆนี่ใช่ไหม
เขาเชื่อว่าพระเวทออกมาจากช่วงนี้ตรงนี้ทั้งหมด
จากตรงนี้ ก็คือฟันเหมือนปากเราเวทจะออกจาก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สังสำริดจะไม่มีริ้วพระนารายณ์ก็คืออันนี้เขาเรียกริ้วของพระนารายณ์
นี้ ก็คือจะไม่มีฟันข้างในออกมา
คือเขามีความเชื่อว่าอย่างนี้
ครับ
ครั้งหนึ่งเนี่ยสังเนี่ย
ครับ
ได้กลืนพระเวท เข้าไปในตัวมันทั้งหมด
คืนเวทมนต์คาถาทั้งหมดนี่
อืม
เข้าไปอยู่ในตัวมัน
อาจารย์ อ๋อครับ
ทั้งหมด แล้วพระนารายณ์อ่ะ ล้วงพระเวทออกมาจากปากของสัง
ครับ
มันก็เกิดเป็นลายนิ้วมือของพระนารายณ์
อ๋อ
อ๋อเพราะลายนิ้วมือคือจากพระนารายณ์ดึงออก
ล้วง
ดึงออก
มา
ออกมา
มา
ดึงพระเวทออกมา
ดึงพระเวทออกมา
ก็เลยเป็นลายรอยนิ้วมือตอนเนี้ย
เป็นรอยนิ้วมือ
ตอนนี้สั่งทุกตัวก็จะมีรอยนิ้วมือนี่แหละอ๋อ
มีรอยนิ้วมือนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
เขาเชื่อว่าสังที่มีรอยนิ้วมือเนี่ย เป็นสังที่กลืนพระเวทเข้าไปแล้วมี
อ๋อ
ฤทธิ์ในตัวเอง
โอเค
เพราะฉะนั้นสังเนี่ยถึงมีพุทธคุณในตัวเองอยู่ในตัวตลอด
คือแค่สร้างเป็นรูปลักษณ์ทีก็คือศักดิ์สิทธิ์ในตัวแล้วก็ขลังแล้ว
ก็ขลังแล้วแต่ว่าไม่ใช่นึกจะทำก็ทำนะมันต้องรู้วิธี
เข้าใจเข้าใจ
อันนี้คือสังปกติ
ครับ
อันนี้คือสังเวียนปกติ
ปกติ
ส่วนสังทักษิณาวัตรเวลาเราหงายเนี่ยมันจะอย่างเงี้ย
เออมันกลับคนละข้างเลย
มันจะอยู่คนละข้าง
อ่าคนละข้าง
เออ
อันนี้หายาก
อาจารย์ตัวเล็กเนี้ยเป็นล้านหลายสิบล้านเนี่ยเป็นล้านเหมือนกัน
เป็นล้าน เป็นล้าน
มันอยู่ที่ขนาดด้วยไหมอาจารย์
ขนาดอันนี้ไม่ใช่สังพันนี้นะ
มันคนละพันกันใช่ไหม
มันคนละสายพันธุ์
ไอ้ถ้าพันพันแบบตัวสายมืออาจารย์อะ
ก็เป็นล้าน ก็ตัวเป็นล้านตัวเป็นล้านเหมือนกันแล้วอันนี้หายากพอๆกันนี่เลย อันนี้มีในเมืองไทยเนี่ยเห็นตัวนี้เป็นตัวที่สองเอง
ตัวเล็กเนี่ยนะ
พันนี้เลยที่เวียน
อ๋อ
ยิ่งเล็กยิ่งแพงไหมคะอาจารย์หรือไม่เกี่ยว
ทักษิณาวัตร ไม่เกี่ยวมันอยู่ที่วรรณะ
เขาดูเป็นพันเอาใช่ไหมดูเป็นพัน
อืม
พาไอ้สังเนี่ยมีหลายวรรณะ
อาจารย์ อ๋อดูเป็น
มีหลายวรรณะ
อ๋อดูวัน
วันนะ
วรรณะพราหมณ์วรรณะกษัตริย์วรรณะแพทย์วรรณะสูตร
นะ วันนะคือดูยังไงอาจารย์
ก็แบ่งเหมือนวันนะคนเราอะไรอย่างนี้เลยอาจารย์
เหมือนวรรณะคนเลยเหมือนวรรณะคนเลยเอาไปอุ้มให้เดี๋ยวแตก
อืม
กลัวสั้นกลัว
เอาอุ้มไว้เอาอุ้มไว้
นั่นแหละเหมือนวรรณะคนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย สังเนี่ยถือว่าเป็นของมงคลชั้นสูงมาก
ครับ
เรารวบรวมชนวนมวลสารยังไม่ครบก่อนนะเนี่ยเราก็เลยไม่สร้าง แต่อย่างที่บอกครั้งแรกว่าแม้กระทั่งอาจารย์แขกยังพกเนี่ยที่เราพกติดตัวเนี่ยเป็นของเก่าที่เราบอกทีแรกว่าเราพกหอยสัง
อ๋อ อืม อ่า
ติดตัวอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็คือสังที่เราพกเนี่ยเป็นของเก่า
อืม
เป็นแหวน
เออ เป็นแหวน
แหวน
เป็นแหวนที่อยู่ในกุพระเครื่อง
เฮ้ย แต่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยอาจารย์กูในเมืองไทยอ่ะ
เจอที่กาญจนบุรี
อ๋อ
อ
เจอืที่กาญจนบุรีก็คือเป็นเมืองธาราวดี
ม
เอ้าอ๋อก็ฟูนัน
เป็นพันปี
ก็อยู่ในธาราวดีก็คืออยู่นี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่เป็นยุคธาราวดีเป็นพันปี
เพราะนครปฐม นครปฐมตอนนั้นเป็นจุดศูนย์กลางเมืองกาญก็ถือมันอยู่ในยุคเขา
ใช่ และในเนี้ยมีสองวง
มีแค่สองวงอาจารย์
ในกูเนี่ยมีสองวงมีเป็นเงินอันหนึ่งเป็นทองคำอันหนึ่ง
แต่อาจารย์พกทองคำ
เราพกทองคำ
อาจารย์ได้ทั้งสองอันเลยป่ะ
ทั้งสองอัน
เงินกับทองก็อยู่กับอาจารย์อ๋อแต่อาจารย์พกทองคำ
อยู่กับเรา เราพกทองคำเนี่ยพกติดตัวอยู่เนี่ย
อ้าว
อ๋ออ๋อในมืออาจารย์คือวงนี้อันนี้เหรอเออเว้ยรูปหอยวะ
รูปหอยสัง
เออจริงเว้ย
สังทักษิณาวัตรด้วยเดี๋ยวให้ทางอันนี้ขึ้นรูปให้ดู
เออเห็นอาจารย์ใส่ตั้งนานตอนแรกจะถามว่าแหวนอะไรอ๋อ
ใช่ ก็อยู่ติดตัวไงเป็นของมงคลที่อยู่ติดตัวเลย
อ๋อ
อืม
ที่เราใส่ติดตัวไอ้ตัวอันนี้ข้างในนี่เป็นทองคำเลย
ไม่ผมถามอาจารย์หน่อยตอนที่ออกจากกู่แหวนวงใหญ่ขนาดนี้ป่ะใส่นิ้วอาจารย์ได้เลยโอ้โห
ใหญ่ คนโบราณตัวเบ้อเร่อเลย
เออใช่
อ๋อเออ
แหวนใหญ่
คนโบราณที่ตัวใหญ่
อ๋อ
คนโบราณตัวใหญ่
คนโบราณตัวใหญ่
แล้วอาจารย์ก็เลยทำที่ครอบไปใช่ไหม
ใช่แต่ตัวแหวนอยู่ข้างในสมบูรณ์หมด
สมมุติไม่ได้มีอะไรเสียหาย
ไม่มีอะไรเสียหายเพียงแต่ทำทองคำขาว
เอาแต่ข้อครอบ
อาจารย์ครอบไปเพื่อ
ครอบ เป็นทองคำขาวแล้วล้อมเพชร
การรักษาดูแลด้วย
อันนี้เป็นสังทักษิณาวัตรเลย
อาจารย์ผมถามหน่อยในเมืองไทยที่กูมันแตกเนี่ยมีแหวนหอยสังอีกไหม
ไม่เคยเห็น
ที่อาจารย์รู้มาเพราะอาจารย์ก็เป็นเซียนพระ
ไม่เคยเห็นเลย
เมืองไทยกูแตกทั้งหมดไม่มี
ไม่มี
ก็เท่ากับมีแค่สองวงในเมืองไทยเราง่าย
ใช่แล้วก็ต้องเป็นของคนที่แบบ ไม่ธรรมดาด้วยแล้วตอนวันที่เราจะได้นะมันเป็นนิมิตที่แปลกจะเชื่อเรื่องของมึง
ๆครับ เป็นความเชื่ออาจารย์
พระนารายณ์
อืม
อืม
มาในรูปลักษณ์ของพระการลพบุรี
อ่
อ่
และคือพระ
า
า
การลพบุรีคือพระนารายณ์นี่แหละ
อ่าอ่าใช่
ค่ะ
แต่พระการลพบุรีแขนขาขาด
ใช่ ใช่
แขนขาด
ใช่
อืมอืม
ใช่ใช่
แต่ที่มาเนี่ยท่านมาแค่สองแขน แต่รู้ว่าเนี่ยคือพระนารายณ์
ก็คือไม่ได้มาแปดกรอะมาแค่สองกรใช่ไหมอ่า
มาแค่สองมือแต่ว่ารู้เลยว่าเนี่ยคือพระนารายณ์
ครับ
รู้ด้วยเราเคยเห็น
รู้ได้ยานอ่า
เราเคยเห็นพอไปถึงปุ๊บแกมาถึงก็บอกอ่ะ เดี๋ยวจะให้ของดีแกก็โยน แล้วเราก็ ลงไปอยู่ในมือปุ๊บมันเป็นหอย แบบตัวที่เป่าถือแต่เป็นสังทักษิณาวัตร
เออเออ เวียนขวา
ตัวประมาณขนาดนี้
โยนให้จานนี้เหรออ่า
ตัวมาขนาดนี้เราก็รับ
ครับ อืม
พอรับเสร็จปุ๊บ เราก็ได้
อืม
เสร็จแล้วก็สะดุ้งแต่ที่ฝันนะ
ตื่นอ่าฝันอ่าอ่าอ่า
สะดุ้งตื่น พอตื่นขึ้นมาได้ ประมาณสักเกือบเที่ยง
ครับ
พวกกันที่ขุดพระโทรมา
เจอ
เฮ้ยเนี่ยได้พระแตกมาดูไหมอะไรเงี้ยกูแตก
อ่าอ่าอ่า
แล้วบอกส่งรูปมาดูดิ พอมันส่งรูปมาดูเนี่ยมันก็เป็นพวกพระธราวดี
อ่าอ่าสมัยชลาวดี
เป็นพระเดือดินธราวดี
อ่าอ่าครับ
มีปั๊มเยธรรมามีอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เราก็รู้เอ้ยนี่แท้แน่นอน
อ่าอ่า
มีอย่างอื่นไหมเฮ้ยมีแหวนด้วยสองวง เราเฮ้ยไหนดูดิ
อืม
แล้วก็ส่งมาตกใจเฮ้ยแหวนสังเมื่อฝันเมื่อคืนเอง
อืมอืม
เอาเท่าไหร่ มันบอกว่าให้ได้วงเดียว มันจะเก็บไว้วงหนึ่ง
โอ้
อืม
อ๋อมันจะให้จ่ายแค่วงเดียวอ่า
อืม
เลือกเอาเลยเงินกับทองจะวงไหน
เออ
แล้วถ้าเอาทองก็ได้เอาวงทองมา
เออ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 
มันก็เลยให้วงทองคำมาก่อน
ใช่
ซื้อมาเป็นจำนวนเงินหลายล้านนะ
ว้า
หลายล้าน
เออเออ
อืม
ก็ได้มาก่อนพอได้ก็ได้เป็นที่มาแล้วก็หลังจากนั้นมาได้สักปีหนึ่ง ก็เป็นพระนารายณ์เดิมมาอีก แต่ในฝันเนี่ยก็ฝันเหมือนเดิมก็ถือหอยสังตัวเดิมอยู่
เออเออ
เอามือข้างว่างอยู่ก็เลยโยน
โยนให้อีกอันหนึ่ง
มาให้อีกอันหนึ่ง ก็แบมือรับก็เป็นสังเวียนขวาเหมือนกัน
ก็เป็นสั่งเว้นขวาเหมือนกันเออ
แต่ตัวนี้เป็นสีหอยมุกเลยแต่ตัวนี้เป็นสีเหลือง
อ๋อ
ไม่ออกทองนะออกเป็นเหลือง
อ่าออกสีเหลืองเหลืองอ่า
เหลืองเหมือนเหลืองจันทร์สดๆแต่ไม่ทอง
อ่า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  อ่าอ่าอ่า
ก็คือสีคล้ายๆแบบนี้เลยแล้วก็ไอตัวนึงเป็นสีขาวเป็นมุกเลย
อ่า ขาวมุกเลยอ่า
รู้ว่าเฮ้ย ก็สะดุ้งตื่นเฮ้ยหรือว่ากูจะได้หอยสังนี่วะ
เออเออ
ก็ทักไป แหวนยังอยู่ไหมเนี่ย รู้ได้ไงเนี่ยกำลังจะหาโทรไปหาพอดีเลยว่า
จะปล่อย
จะขายจะซื้อไหม
จะเอาไหม
อ๋อ
ก็เลยได้ซื้อมาทั้งสองวง
ถ้าออกจากก็ได้คู่หนึ่ง
ก็ได้อยู่ก็เลยกลับมาอยู่กับเราทั้งสองวง
อืมอืมอืม
แล้วคราวนี้เราก็แต่มันก็ใหญ่ทั้งคู่
อืม
อืม
ไอ้วงนั้นตัวเรือนเราทำเป็นพิงโก
อ๋อทำเป็นพิงโกตัดกัน
ให้มันตัดกับสีให้มันตัดกับสีกัน
เพราะอาจารย์ทำเป็นทองคำขาวก็กลืนไปเลย
ใช่ก็คือเราจะใช้แค่ทองคำขาวกับพิงโกปกติแล้วเครื่องประดับในตัวเนี่ย
อืมอืม อืม
เราก็พยายาม เพียรหา แต่ไอ้ตัวเนี้ย ถึงมันใหญ่นะแต่นิ้วเราใหญ่กว่า
ใช่
มันก็ต้องตัด
อ๋อต้องตัดนะใช่อาจารย์
อ๋อ
มันต้องตัดขยาย
เพราะว่างั้นมันใส่ไม่ได้
ใช่มันต้องตัดขยายไม่งั้นมันใส่ไม่ได้
อืม
มันไม่ใส่ไม่ได้ถึงอาจารย์ทำตัวถึงอาจารย์ทำตัว
ใช่เพราะต้องหุ้มอีก
คราวนี้
ครอบมันก็ใส่ไม่ได้อยู่ดี
ใช่ แล้วคราวนี้พอมันตัดมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ถามแล้วว่าจะทำยังไงเราไหนๆมึงตัดแล้ว มึงตัดมานิดนึงด้วยนะออกมาสักนิดนึง กูจะเก็บไว้ทำชนวนมวลสารแล้วก็เอาทองธรรมดาเชื่อมเข้าไปทองเก่า
อ๋อเท่ากับ
เชื่อมให้เป็นวงกลับเหมือนเดิม
เข้าใจคืออาจารย์ตัดออกมาหน่อยนึงเพื่อเอาตัวเนี้ยไปชนสาร
เอาไว้เป็นชนวนทำอะไรวันเอาไว้ทำสังวันหน้า
และ แล้วก็ทองคำอ่ะใส่เข้าไปเชื่อมเหมือนเดิม
อืม
เชื่อมเป็นแหวนไอ้วงเงินก็เหมือนกัน
ให้มันเท่าเดิม ก็ตัดออกมาเหมือนกันแล้วก็ใส่เงินแปะเข้าไปเหมือนเดิมอ๋อ
ก็ตัดออกมาเหมือนกัน ใช่ก็คือทำกันเหมือนเดิมคราวนี้เราก็เลยได้ชนวนเดิม
อ่าทั้ง
ที่เป็นทั้งสังแหวนทองกับเงิน
ทองกับเงินอ่า
แล้วเราก็เลยเอาชนวนเนี่ยมารวมกับเนื้อสำริด
อ่า
แล้วก็ทำผสมให้มันเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์
อืม
ที่ดีทางเรื่องหนุนดวงเสริมดวง
กับดวงเหมือนดวง
แล้วก็ใช้สังสำริด
ที่อาจารย์มี
ที่เป็นพันปี
อ่าอ่าอ่า
5 ตัว
หลอม
ลงน้ำโมพุทธายะ5 ตัว
เออ
แล้วก็ลง
หัวใจพระพุทธเจ้านะโมพุทธายะ
หัวใจสัง ใช่แล้วก็ลงหัวใจสัง
อืม หัวใจสั่งด้วย
หัวใจสังลงไปทั้ง5 ตัวแล้วก็เอาเนี่ยแหวน
ทั้งทองทั้งเงินอ่ะ
แล้วก็ไปหลอม
คือเท่ากับสั่งชุดที่อาจารย์ทำเนี่ยก็มีมวลสารของอาจารย์
มาจากสังเลย
มาจากสั่งเลยแล้วก็มีมวลสารแหวนของอาจารย์ด้วยทั้งทอง
มันใส่ของแหวนด้วย
ใช่ก็คืออันนี้ไอ้มวลสารแหวนก็คือสังเหมือนกัน
ทั้งเงิน อ่าก็ใช่แล้วก็มวลสารสำริดที่เป็นสั่งทั้งหมดของอาจารย์ก็มาใส่ในนี้ด้วย
ใช่แล้วก็เอาเติมเข้าไปแค่เงินกับทองคำ ที่ไม่ใช่มวลสาร เพราะว่ามันต้องผสมเนื้อไม้เป็นเมฆสิทธิ์
ให้เป็นเมกะสิทธิ์ให้ได้เมกะ
อืม
แต่เนื้อโลหะอื่นไม่มีมีเฉพาะสังสำริดอย่างเดียว
ไม่มี พูดง่ายๆคือมีทองคำกับเงินที่อาจารย์ต้องผสมลงไปให้ได้เพื่อให้กลาย
อ่าเป็นบริสุทธิ์
ให้ได้เป็นเนื้อให้ได้เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์
เป็นสำริด เมกะสิทธิ์อ๋อและนอกนั้นก็คือสำริดเก่าทั้งหมดเอามาใส่แค่นั้นเอง
ค่ะ อืม
สำริดเก่าในที่นี้คือสังเลยนะ
สัง
ต้องเป็นรูปหอยสังด้วยถ้าไม่ใช่หอยสัง
เป็นสังเลย
ต้องเป็นสังเท่านั้น
ไม่ได้เออเออ
เป็นสังยุคทวารวดีกับ
อ่าอ่าอ่า
นครวัดเลย
ครับ
อืม
ที่เราเอามาหลอมสังพวกนี้
อ่าอ่าคือมวลสารอ่ะเป็นสั่งสำริดทั้งหมดกับ
อืม
ทั้งหมด
ทองคำกับเงินที่ไม่ใช่แค่นั้นเอง
ใช่
อืม
อืม
คราวนี้เราก็ทำขึ้นมาแล้วก็ เน้นก็คือเราเนื้อมันน้อย
อืมตัวเล็กๆถ้าตัวใหญ่เป็นเปลืองเนื้อ
เราก็ทำตัวเล็กๆเปลืองเนื้อเอาตรงๆเลยที่เอ้ยทำไมอาจารย์ทำตัวกูพูดตรงๆเลยกูกลัวเปลือง
เออ เออเพราะว่าถ้าทำตัวใหญ่มันทำได้ไม่กี่ตัว
อืม
ใช่เนี่ยเราก็เลยทำมาเป็นตัวเล็กๆจิ๋วเดียว
หรอก
และที่สำคัญคือเราทำรูร้อย
วนเวียนขวานี่มันก็เวียนขวานะอาจารย์ใช่ไหมเออ
เวียนขวาตั้งใจทำเป็นเวียนขวาเลย
มันเวียนขวา
เนี่ยแล้วเราก็ทำรูร้อยเนี่ย ทำรูร้อยเชือก
อ๋อจะทำรูไว้ให้เลย
ทำรูร้อยเชือกไปเลย
เออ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 
แล้วก็สามารถ
เออรู้แล้ว
เอามาใส่เป็นข้อมือได้
ข้อมือก็ได้เออ
เป็นข้อมือได้เลย
เออ
เอาหรือจะเอาไปเรียกเป็นจี้ก็ได้
จะจี้ก็ได้
เออ
น้ำหูก็ได้
เออ
ต้มหูก็ได้
เออเออ
เป็นแหวนก็ได้
เออ
คือมึงได้ไปตัวเดียวมึงทำได้ทำอะไรเป็นเครื่องประดับอะไรได้หมดเลย
เออ
อืม
แล้วก็ความเป็นมงคลก็เปรียบเสมือนกับที่กูพกสังเนี่ย
แล้วเป็นสัตว์เวียนขวา
ใช่
เออ
ถึงบอกว่าเป็น limited มากนะ
เออเจ๋งไง
ถูก
ไม่มีใครทำด้วย
ถูกต้อง
กูคนแรก
เออ
แต่ต่อไปจะมีละ
แต่ต่อไปกูว่าโดนละ
วันนี้อธิบายเยอะด้วย
แต่วันนี้อธิบายเยอะด้วยเดี๋ยวแม่งโดนก๊อปแน่เลย
ข้อมูลเพียบ ข้อมูลเพียบข้อมูลเพียบ
นั่นแหละคราวนี้ก็ถือว่าเป็นวัตถุเวท
อืม
มงคลชั้นสูงเลย
เออ
ของพราหมณ์
อืม
ของพราหมณ์
ใช่
ซึ่งวิชาสายพราหมณ์เนี่ยก็อย่างที่บอก
อืม
อันเนี้ยเขาเสกแน่เพราะสมัยโบราณสั่งไม่ได้ทำซีซัว
อืม
เหมือนเราก็ไม่ได้ทำซีซัว
อ่าเสกแน่เออ
คืออันเนี้ยก็เสกไว้อย่างดี
เออ
แล้วก็นานแล้วนะไม่ใช่เพิ่งทำนะทำนานแล้วเนี่ย
เออเออ
ทำมาพอตัดสินใจทำก็ทำแล้วก็
เก็บมารวมภาษามาทำเลยอืม
พาไปเสกที่ถ้ำนาคาไปเสกอะไร
ที่อาจารย์เสกที่ไหนเอาไปหมดอ่า
ก็ไป หมดอะไปมาทุกที่เนี่ยแล้วก็
ง่ายๆ อืม
ตั้งใจก็เอามาให้เอาไว้ใช้
เออ
เป็นวัตถุมงคลที่พกติดตัว
อันนี้ก็ใครๆก็ใช้ได้เด็กก็ห้อยได้ใช่ไหมอาจารย์ห้อยสัง
ได้หมดมึงจะไปทำเป็นต้มหูก็ได้ทำเป็นแหวนก็ได้ทำ
อืม อืม
มึงจะไปร้อยใส่มือเลยก็ได้
อาจารย์
อย่าง
ร้อยใส่สร้อยก็ได้
นี่
นี้ก็เหมาะกับเด็กแรกเกิดเลยอาจารย์
ได้หมดเนี่ยถ้ามึงมีลูกก็ผูกเลย
ใช
อาจารย์นี่จำเป็นต้องพกสูงพกต่ำไหมหรือได้
่
ไม่จำเป็นได้หมดไม่เสื่อม
ทั้งหมดเลยไม่จำเป็นเลยใช่ป่ะห้อยสังอืม
ไม่เสื่อมแล้วก็มันมีกฎอยู่ว่า
อ่ามีกฎอาจารย์อ่ะกฎ
เวลาเราทำสังพวกเนี้ยเขาต้องไม่ใส่ฟัน
ไม่ใส่ฟัน
เออมองอยู่ว่าไม่มีฟัน
ไม่มีฟันเหมือนนี่
ใช่เพราะว่า
ใช่
อ่า
สังสำริดเขาห้ามใส่ฟัน
อ๋อ
เขาห้ามใส่พระเวท เขาห้ามใส่พระเวทแบบนั้นลงไปเนี่ยมันก็เลยเป็นแบบนี้
ใช่
อ๋อมีกฎ
เราก็เลยไม่ใส่เหมือนกัน
มันมีกฎของมันใช่ไหมใจอืม
มันมีกฎเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมึงไปเจอคนทำสังสำริดสังที่ไม่ใช่สังจริงแล้วใส่ฟัน
อ่ะถ้ามีฟันมีฟัน
อันนั้นมโนหนักไม่รู้เรื่องเลย
อันนั้นคือใช้ไม่ได้เลยใช่ไหมเพราะมันผิด
ใช้ไม่ได้ถ้าพกแล้วจะวิบัติด้วย
หุย
มันจะกลืนชีวิตตัวเอง
อืม
อ๋อ
มันจะกลืนชีวิตเราไป
ไม่ใช่ว่าจะดีแย่เข้าไปอีก
ไม่ใช่จะดีมันจะซวยด้วยเพราะมันจะกลืนชีวิตเราไป
อ่า
เพราะมันกลืนกินยันพระเวท
อ๋
อ่า
มันแดกยันเราแน่นอนถ้ามันไปสังสำริดแล้วเป็นแบบนั้นอ่ะ
อ อ่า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  ถ้าเป็นสับลิดห้ามมี
ห้าม
อืม
อืมอืม
แล้วก็ที่สำคัญคือสังสำริดในสมัยอดีตอ่ะ เขาจะไม่มี หัวท้ายจะไม่มีรู
อ่าอ่าอ่า
ท้ายจะไม่มีรูเหมือนสังเป่า
อ่าเนี่ยอ๋อสังเป่าจะมีรูให้เป่าใช่ไหมอาจารย์
ใช่สังเป่าจะมีรูให้เป่าเนื่องจากว่าเมื่อไหร่ที่มันมีเสียง
ใช่
อืม
เมื่อไหร่ที่มันมีเสียงแล้วก็เชื่อเสียงออกมาจากสังคือเสียงแห่งความเป็นมงคล
อ่าอ่าอ่า
อืม
คราวนี้เนี่ยเราเอามาร้อยใส่มือ
อ่า
แค่เราพูดก็เหมือนกับสังเป่าก็มีมงคล
อ๋อ
อืม
โอเค
มันมีเคล็ดหมดไม่ได้วันนึกจะทำก็ทำใช่มันต้องให้ถูกต้องตามตำราด้วยทุกอย่างเนี่ย
คือ คืออาจารย์ทำไม่ทำเพื่อสวยงามเท่านั้นทำตามเคสทั้งหมด อืมอืม
อันนี้ถือเป็นของมงคลชั้นสูงเอาไปทำเป็น ไอ้ที่แขวนโทรศัพท์ก็ได้
อ่าอ่าอ่า
อ่า
เพราะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่พวง
ว่ามันเรา
ใช่ใช่
กุญแจ
พูดไงก็เปรียบเสมือนว่าเป็นเสียงมงคลออกไป
อ่าอ่า อ๋อโอเค
ก็ได้หมดถือว่าเป็นของมงคลชั้นสูง
โอเค อ่า
แล้วก็ทำได้ยาก
ครับ
เราให้บูชาอยู่ที่ เราก็ต้องเรียกสังต้องเรียกเป็นขอน
อ่าขอละ
หรือเอาง่ายๆหนึ่งตัว
อ่า
หนึ่งองค์อะไรเงี้ยเหมือนพระ
อ่าอ่า
ก็ได้แต่จริงสังต้องเรียกเป็นขอนถ้าเป็นสังจริงๆต้องเรียกเป็นขอน
เป็นขอน เป็นขอนขอนละเท่าไหร่อาจารย์
ค่ะ
อันนี้ก็ 1,000 บาทพอ
โอ้ถู้ก
โอ
เอาให้เช่าได้ไม่ได้ซีเรียส
อ่าอ่า
เพราะว่ามึงต้องเอาไปใส่เพื่อเขาดาวปีใหม่
อ่
อ่า
แล้วก็ต้อนรับตรุษจีนเทพโชคลาภอะไรเงี้ยแล้วก็พกติดตัวไปเลย
า อ่า อ่า อ่าอ่า
ถือว่ามีความเป็นมงคลติดตัวตลอดเวลา
ค่ะมีคาถาไหมคะอาจารย์
ครับ
ไม่มีสั่งเขาไม่มีคาถาใช้อยู่แล้ว
ไม่มี อืมอืมอืม
เพราะมันเป็นพระเวท
ครับ
ตัวมันเองมันมีพระเวทเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราพูดทั้งหมดมันก็เปรียบเสมือนความเป็นมงคลแล้ว
กลายเป็น เป็นความเป็นมงคลกันหมดเลย
ถ้าเราพกติดตัว
ครับผม
ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อย่าพลาดแล้วกัน
ครับสุดท้ายนะครับใครสนใจสั่งนะครับ
ค่ะ
ก็รีบติดต่อเข้ามานะครับที่อาจารย์วันนี้อธิบายยืดยาวเนี่ยแค่ฟังก็อยากได้แล้วนะครับแล้วก็สำคัญนะครับอาจารย์เนี่ยสร้างตามตำราทั้งหมดนะครับไม่มี
ถูกต้อง มวลสารหายากสุดๆอ่ะ
ใช่แล้วก็ไม่มีการสร้างแบบซีซัวไม่มีมีฟันไม่มีฟันอาจารย์อธิบาย
ใช่ อธิบายทั้งหมด
วันเนี้ยใครฟังเทปเนี่ยได้รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องสั่งทั้งหมดนะครับและอาจารย์เอาของจริงมาให้ดูด้วย
ละเอียดมาก ใช่แล้วค่ะ
ว่าสังเวียนขวาเป็นยังไงเวียนซ้ายเป็นยังไงอธิบายละเอียดยิบนะครับใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ตามเพจไม่ว่าจะเป็นมันตะสยามหรือร้านพระเครื่องมีตังนะครับฟังมันตะสยามนะเขาจะมีเพจรายการมันตะสยามนะครับเพจน้อยน้องหมวยดูแลนะครับเพจก๊อฟมันตะสยาม
อืม ค่ะ แล้วมันก็มีตังค์
FC กับเพจร้านมันตะสยามนะครับผมเป็นคนดูแลเองนะครับเพจร้านมันตะสยามนะครับสาขาหาดใหญ่นะครับน้องนัทนะครับแล้วก็เพจมันตะสยาม FC ครับก็เป็นน้องพี่เอนะครับ
ค่ะ แล้วก็เพจเราของร้านพระเครื่องมีตังค์นะคะก็จะมีแค่2เพจนะคะมีเพจมีตังสงขลาน้องโน้ตเป็นคนดูแลนะคะแล้วเป่ามีตังน้องเป่าคนดูแลเองค่ะ
ครับก็แจ้งย้ำอีกทีนะครับว่าช่วงนี้มิจฉาชีพมันเยอะนะครับ
ค่ะ
จะเช่าออนไลน์นะครับก็พยายามฟังให้ดีๆว่าแต่ละเพจที่เราพูดเนี่ยใครเป็นคนดูแลนะครับ
จ้ะ ค่ะ
เพื่อท่านจะได้ไม่โดนน้องมิจฉาชีพเนี่ยหลอกเอานะครับ
และที่สำคัญน่ะเช่าเองเช่ากับเพจโดยตรงเองโดยที่ผ่านมือที่3มาจะอันตรายนะคะ
อย่าผ่าน เนี่ยอันตรายแล้วนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับอยากให้สมาชิกนะครับกดไลค์กดแชร์กดถูกใจ
กด subscribe
กดสับกระดิ่งสั่นกระดิ่งสับตะไคร้ให้หมดนะครับเพื่อสมาชิกจะไม่พลาดนะครับเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่
จ้ะ
ช่องทุกช่องทางเนี่ยจะนำเสนอสมาชิกนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมกับน้องเป่านะครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ